สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Thaiware รีวิว ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ gaming gear อย่างเมาส์ Nubwo Hydra X3 กันนะครับผม เมาส์ Nubwo Hydra X3 นะครับถูกออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่กว่าเมาส์ปกติเล็กน้อยทำจากวัสดุพลาสติกสีดำด้านนะครับ สายเมาส์เป็นแบบสายถัก ดีไซน์ตัวเมาส์ออกแบบมาให้เฉพาะคนถนัดขวาใช้งานนะครับผม มีไฟตรงสัญลักษณ์ Nubwo หรือรูปหมาป่าด้านท้ายของตัวเมาส์นั่นเองนะครับ และมีไฟแสดงการใช้งาน DPI ที่สามารถปรับได้อยู่ถึง 4 ระดับด้วยกันนะครับ นอกจากนี้นะครับเมาส์ Nubwo Hydra X3 ยังออกแบบปุ่มมาทั้ง 9 ปุ่มนะครับ ซึ่งปุ่มทั้ง 9 นั้นเป็นแบบ custom ซึ่งสามารถปรับเองได้ เพื่อรองรับการใช้งานทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานพื้นฐาน หรือการใช้งานเล่นเกมทุกสไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมแนว FPS หรือเกม MOBA นั่นเอง เซ็นเซอร์เมาส์ Nubwo Hydra X3 นะครับ ใช้รุ่น Avago 3050 นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ชนิดแสงที่มีความรวดเร็วและแม่นยำสูง มีค่า DPI ที่สามารถตั้งค่าได้สูงสุด 4,000 DPI นะครับ ซึ่งเวลาเปลี่ยนความเร็วเมาส์นั้น แสงที่อยู่ด้านท้ายจะเพิ่มขึ้นทีละช่องเพื่อแสดงระดับของ DPI นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ถึง 4 ระดับด้วยกัน มาถึงส่วนตัวโปรแกรมตั้งค่าเมาส์นะครับผม ซึ่งในการตั้งค่าเนี้ยโปรแกรมจะถูกแบ่งออกมาเป็น 4 ส่วนเพื่อให้ตั้งค่าได้ถนัดนะครับผม ซึ่งในส่วนแรกที่เราจะแนะนำกันนะครับก็คือ Key Setting นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการตั้งค่าปุ่มกดทั้ง 9 ปุ่มที่อยู่บนตัวเมาส์นะครับ ตั้งแต่ปุ่มซ้ายขวาให้เป็นขวาซ้าย ไปจนถึงการตั้งค่าปิดปุ่มการใช้งานบางปุ่มเพื่อป้องกันการกดผิดนะครับผม พร้อมชูจุดเด่นการปรับระดับ DPI บวกลบ หรือปรับเป็นแบบ loop ได้นะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นเมาส์เกมมิ่งทั่วไป จะเป็นการปรับแบบ DPI loop เท่านั้นนะครับ เนื่องจากมีการใช้งานเพียงแค่ปุ่มเดียว นอกจากนี้ในส่วนของ Key Setting ยังมีโหมด A กับโหมด B สำหรับการตั้งค่าที่ใช้งานแตกต่างกันให้คุณเลือกสลับการใช้งานได้ทันทีนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้ามาปรับแต่งในส่วนต่างๆของโปรแกรมบ่อยๆ ในส่วนที่ 2 นะครับ Report Rate Setting นะครับ การตั้งค่า Polling Rate นั้นโปรแกรมออกแบบมาให้คุณสามารถปรับแต่งได้ถึง 4 ระดับด้วยกัน นั่นก็คือ 125 Hz 250 Hz 50 Hz และ 1000 Hz นั่นเองนะครับ ในส่วนที่ 3 นะครับ DPI Setting นะครับ ก็คือระดับความเร็วของ DPI นั่นเอง หนึ่งในจุดเด่นของเมาส์ Nubwo Hydra X3 โดยมันสามารถปรับความเร็วได้ตั้งแต่ 250 ถึง 4,000 dpi นะครับ ซึ่งคุณสามารถปรับแต่งได้ถึง 4 ระดับตามความเหมาะสมของการใช้งานด้วยนะครับ และส่วนที่ 4 ที่เราจะพูดถึงนะครับ นั่นคือส่วนสุดท้ายก็คือ RGB Effect นะครับ ซึ่งในส่วนนี้คุณสามารถปรับแต่งรูปแบบการแสดงไฟบนตัวเมาส์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟหรือเลือกแสดงตลอดเวลา หรือจะเป็นการเปิดปิดไฟเป็นช่วงๆ หรือแม้กระทั่งสีของไฟก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ นอกจากนี้โปรแกรมตั้งค่า Nubwo Hydra X3 ยังมีส่วนที่สามารถปรับแต่งขั้น Advanced ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้คุณสามารถปรับแต่งความเร็วเมาส์ ความเร็ว scroll เมาส์ ไปจนถึงความเร็วในการดับเบิลคลิกของเมาส์ได้ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนการปรับแต่งแบบ Advanced นี้จุดเด่นของมันก็คือการ setting macro นะครับผม ซึ่งไอ้ macro ตัวเนี้ยก็คือการปรับแต่งชุดคำสั่งที่จะทำให้คุณสามารถเล่นเกมได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเมาส์ Nubwo Hydra X3 ซึ่งถ้าหากใครที่ต้องการรับชมรีวิวเพิ่มเติมก็สามารถกด Subscribe หรือลิงก์ด้านล่างได้เลย